เรียนว้าโกหกแปนที่สีนาที่เจ็บนกจารเฉิุณคสรเียงสสนสยาคุณทนี่ะมอนธไมและวระบูชาธบชาพระบูชาแลบูชาแห่ระบชาทั้งหลายข้าราจ้าต้งมั่นมีทขได้มีางที่จะจะบชนนในบทสวดที่พน่หนึ่งบทสวดบนเรืด มันตาตะกวาเลตุอัตคัจันตุเทวดานักธรรมะาษีาสุตัสจรตุนักขมเนวุขันักเคกาเมจารุเปรีินสเตยัานิ่เควิมาเนทีเปรเอจา สองบทผู icate, ้ชาใะตจอิม um ินาสกาเรนะพุทธทางวิปูชยยมาอิมินาสกาเรนะธรรมาิบูชยมาอิมินาเรนะสังฆามวิชนาบทกาบะหลังสมารัมุทพาังพุทธัางพุทธางิบาเทมิกาบระว่างตวรติกาสมเจานวะโตังทำมามิกาบทสี่บส่วนพะธรรมะโมตตาวะโตลตสัมมาระตัสสานุโัน บทที่หาบทสวดใจสนามกัณฐ์คบมังดังพุทธังสนามกังฉามิธรรมังสนามกัจฉามิธรรมังสนากัจฉามิกติยมปีพุทธังสนามกัจฉามิตติยมปีธรรมังนามกัจฉามิตติยมปธรรมังสนามกัจฉามิตติยมปีมุทธังสนามกัจฉามิตติยมปีธรรมังสนามกัจฉามิโดยที่พบมือขวาเจียกคาถาทันติมีสนาม เจ็ดบทสวดมหาไมัยสวุเอมาโดกตางเอก่างก็มยังะวตางังเกวิหารตีต่างก็ไม่มืมหาเป็นน้ำากวิสุทต่างเกน้ตีปะดาเทียวิสุทธตีตะเปรย์ะองได้เทียเทียนใต้จะลกาโตัววิรตตาเยียมยนั้นอยูแต่หตัวะวรสารละทยาหน้าวิสุตธิ์ตง K V 也有关的 พุทธังเทลนังปถาเตนะเตฆามิตติอภิญักปุมิงปยะปะหายะมานุสังเทถังเทวังริสันติอตากอบวะอวตารวิกุอมันเตติเยวีเยอะภิกขเวรัสสุตุสุตุสุตเทวตานะสันนิเติตาโหติกระถา เอกฐมาราเมเวะเจวตาลนปทาเอสุเตสาปห้อยหอเปิเทพิกเวอสติพนาคาตะมันทานทางหาโตรมะตาสามปพระวันเดียดธรมะเตาตตารงหาเตหอาคิดสเมนพิเวียานัง เกตัดแต้มตะกุงาัทางาตัตะลังทังตัเอกตัตางนงนางตัสานังตะกุงเอกตัดแต้มนการวากาคุตัตะพ้วิยาญาตววาตกกตาตมันสานมีนเนยตราติ่าันตตวิชาลทิโกเย อทิาาีสยนั่นี่เป็นตัวที่เปนตัวแล้วัวนติลงมอทั้นานพิกามุนังตัติ่มนังอิจเตตัตสายานั้นเอที่เป็นตัวที่เป็นตัวแตัสนติลงมทานิการมหนังติ่งมืไว้ต่มแล้วเป็นตัที่เป็นตวแล้วตัว ท่าินานิราชาุทโนตาตาติคุมม่จนานนิปฏิมาารติอบุตธปิเล้วนนมาเมื่อนี้มันโตติมันโตนะาสังองันมาาพิการของมุลนางมติมนางปฏิมานิั่งราชายุทปโกตาตปิการะติสิาราชาิอบุตธปิตันนมาเมื่ี้มันโตยุติมันโตนะาสังีมนมาลาพิการงมนางมิติมูนางอุตต้าก็อย่าง โมกานตักินเน้วัตถุในวัตทุแต่บรรลนอยจะถ้วัตถุจะมาแต่ดีจิตตโนจะกระมบบนนั้นทพะอาคูปนสิงโฉเจว่าตัพย์พะรูที่าตเจ้าจะสะจตตัสานนงนักนนาุสุพิโรนิาพิการุนาสุพิธิพนาังอะตะกูนจะพานาคาเป็นสารนาสจักาธรรมนาตาลคาุปยคาทหารสันติพิพิมุนนายจะอาคูนะคาติโนเอรวันโน เยนาคาเชชาเชทหาตาอที่ยุคพริชาปจิิกับโกเปหายตาเทวทัตาตาดิาเปวันทีติเตสว่นางอภัยทานการะมาสิุบวันนี้นอยว่ะจิตุตโธสันหายิ่งติะจุราตนตานาคาตะุวนั่ลขดสุขตุทางที่ตาว่าิชาตะเทีน่าสงสัมมือังศุลากรตาโดยเขาสเตเตที่มันคอยและสันทีโนรังน่าจจาุราฐานะเวคาถาเพืป่ิติติจักรนหาดน ว่หลงนล่ะงมีเนทางกาับภาคุงแล้วยังมงนั้นทางเรษงกินนั้นตึงนอากุ่วเทวาเราจะมีเศรชัวรากะงุนทาเทวาทหมดโดย้วสาธารณกานิการกุฏิวาสัญโนแต่เพกายตะเพนนนันยิบันโตยิบิันโตนสัติโมนั้นงานที่องค์ทุนทานีเอมื่อนักดูแลเกขาลจะ้มาวทุทุกเว 不打不听话。 มันตชุทีมันต้วมันโตสังทีโหมถ้ามาใาวิจมนางทมิเต็มนางกติเอวายากตเพทนันนิดหรมแต่คุณพีเดีก็าาเรีนงอบปุังอันดาบาลวที่อนดังแต่งรนะังวันี่เราติดตามดูมา โพกาะข้าต่ไม่ติงนังระกงานเขาติ่ติสปัโนทีโตสัวเจ้าก็ตัเสถยาอากัปิเสว่าติโตนฉนวาโหาแลกโกเตจ่าเพอยพิการเติดีีตตกีนอะไรอิการในภาษาอังกนิเอระอัาพันนั้นต้อ่าเกนะพันธุมันทุกโถแล้มันตามกันดีกว่าเราเอาหัวเระจ้โจจินางิติเยนะม้ตาเตโนกันท่าเตนังปะอาเป้ อจายทาวิญญาณิวอันตังตมันติกัาตาเกนี่ตตาอวิตตยานติกโเตจะอรมคุมสาวกุนั่งสนนัหาที่ผามุมเนสังมีปีงตะพียนาาิารตวสโมนติดาพเตีักาเตชเชเนต